สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตัน เข้าสู่ช่วงคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท และคุณจนินทร์ภักดีธรรมครับ วันนี้เรามีข่าวข่าวข่าวคราวมากมายมานำเสนอนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราต้องเริ่มต้นที่ข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับคดีการทำร้ายคนไทยพร้อมสัตว์เลี้ยงที่นิวยอร์กที่คุณจนินทร์มีรายละเอียดเพิ่มเติมมานำเสนอใช่ไหมครับ
ค่ะ ตำรวจนิวยอร์กนะคะ ได้ confirm กับดิฉันค่ะ ว่าได้รวบตัวผู้ต้องหารายที่สาม ในข้อหาทำร้ายร่างกายคุณสุชานันท์อักษรนันท์นะคะ หรือคุณรุ้ง เชฟสาวไทยในย่านบรุกลินค่ะ เธอนะคะถูกทำร้ายเมื่อวันที่ สี่ เมษายนค่ะ หลังเด็กชายคนหนึ่งนะคะ วิ่งเข้ามากระชากสายจูงแมวของเธอที่ชื่อว่าพอนสุค่ะ ทำให้แมวเธอช็อกและเสียชีวิตนะคะ จากนั้นผู้ปกครองของเด็กชายและคุณรุ้งก็มีปากเสียงกัน แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น วันนี้ค่ะตำรวจกล่าวว่าได้จับกุมจัสติน ลอเรสนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่อาศัยอยู่ในย่านบรุกลินนะคะ ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐที่จับกุมเมื่อวันอังคารตอนเย็นนะคะ ชายอเมริกันรายนี้เป็นผู้ต้องหารายที่สามนะคะ ที่ถูกควบคุมตัว ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้รวบตัว จูลี่ โรดริเกส นะคะ อายุ สามสิบสี่ ปี และ เอเวอริน ซาราโน ค่ะ อายุ สี่สิบ ปี สี่สิบสอง ปีค่ะ ที่อาศัยอยู่ในย่านบรุกลินเช่นกันนะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว คุณรุ้งนะคะ ได้รณรงค์ผ่านทางโซเชียลค่ะ ด้วย แฮชแท็ก ให้เราเห็นกันนะคะ Justice for Ponsu ค่ะ
อืม
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและหารายได้เพื่อสู้คดีด้วยนะคะ กระแสโซเชียลนะคะ ทำให้คดีของเธอได้รับความสนใจอย่างล้นหลามค่ะ และมีคนร่วมบริจาคเงินเข้ามาถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวในเวลาไม่กี่สัปดาห์นะคะ เธอได้ปิดการรับบริจาคลงเนื่องจากยอดเงินค่ะ ได้ทะลุเป้านะคะ เธอตั้งไว้ตอนแรก ห้าหมื่น ดอลลาร์ค่ะจำนวนเงินที่เกินยอดทั้งหมดนะคะ หลังจากถูกหักค่าบริการต่างๆแล้วจากเว็บไซต์ GoFundMe เธอนำไปบริจาคนะคะ ให้กับองค์กรมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ต่างๆกว่า สิบห้า แห่งในสหรัฐค่ะ
อืมครับ ก็ถือเป็นข่าวดีในคดีที่แรกๆดูเหมือนจะนิ่งนะครับ ก็จะติดตามกันต่อไปว่าจะคืบหน้าไปแค่ไหนต่อ จากเรื่องของปัญหาทางสังคมมาดูเรื่องของโควิดในสหรัฐครับ วันนี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีจากผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี โรเชล วาเลนสกี้นะครับ บอกว่าขณะนี้จำนวนผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในสหรัฐถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะฮะ แล้วก็มีท่าทีว่าจะลดลงอย่างมากในเดือนกรกฎาคม หากยังมีการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยแพทย์หญิงวาเลนสกี้บอกว่าการคาดการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจาก ผลการศึกษาของ ซี ดี ซี ที่ใช้ข้อมูลล่าสุดในการสร้างรูปแบบในการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ ว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดมีการฉีดวัคซีน อย่างเข้มข้นและมีการปฏิบัติตนของประชาชนอย่าง เข้มแข็งในการป้องกันการติดโควิด สิบเก้า นะครับ เช่นการสวมหน้ากากหรือการรักษาระยะห่างทางสังคมผู้อำนวยการ ซี ดี ซี ระบุนะครับว่าสถิติโรคโควิด สิบเก้า ในสหรัฐที่มีแนวโน้มทางที่ดีเนี่ยดูได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อโดยเฉลี่ย ต่อวันลดลงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คนต่อวันขณะที่จำนวนผู้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ลดลงแต่ละวันนะครับเฉลี่ย เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้เสียชีวิต ต่อวันก็ลดลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ว่าประเด็นที่ยังเป็นสิ่งที่กังวลอยู่ในในในกลุ่มผู้เกี่ยวข้องนะครับคือการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสนะครับโดยข้อมูลแสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนในปัจจุบันได้ผลกับเชื้อไวรัสที่ระบาดเป็นส่วนใหญ่ในขณะนี้เพราะฉะนั้น การทำให้ประชาชนได้รับ จำนวนมากได้รับวัคซีนวัคซีนเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่มีใครพึงปรารถนาก็จะดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจากเรื่องโควิด สิบเก้า มาดูเรื่องถึงความคืบหน้าการประชุมรัฐมนตรีกลุ่ม จี เจ็ด ที่คุณณัฐพลมีข้อมูลมานำเสนอนะครับ
ครับผมวันพุธนี่เป็นวันสุดท้ายนะครับของการประชุม จี เจ็ด ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำนะ เกิดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วก็รอบนี้เนี่ยเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะนอกจากเศรษฐกิจชั้นนำแล้วเนี่ยยังมีเศรษฐกิจระดับที่ ขนาดใหญ่อื่นๆที่เป็นแขกรับเชิญด้วยนะที่ไม่ใช่
อืม
จี เจ็ด ก็คือแอฟริกาใต้ออสเตรเลียอินเดียเกาหลีใต้แล้วก็บรูไนซึ่งตัวรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเองเนี่ยแอนโทนีบลิงเคนก็ได้มีการพบปะหารือกับประเทศเหล่านี้นะครับโดยได้พบกับตัวแทนของแอฟริกาใต้แน่นอนครับว่าสิ่งที่คุยกันก็คือเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่ร้อนในระดับประเทศต่างๆมากมายในขณะนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องการขยายการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะช่วยแอฟริกาใต้แล้วก็ยังมีความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศที่ทั้งสองประเทศเนี่ยได้หารือกันนะว่าจะทำอะไรร่วมกันได้บ้างนะฮะทีมผู้แทนจากอินเดียก็แน่นอนนะในฐานะแขกก็เป็นประเทศที่มีการตรวจพบเชื้อโคโรนาไวรัสสูงสุดทำลายสถิติมานะก่อนหน้านี้ก็เป็นที่จับตามองของหลายประเทศก็ได้พูดคุยเรื่องนี้เช่นกันนะครับกับฝ่ายของสหรัฐนะฮะแล้วก็ระบุครับว่าทีมผู้แทนของสหรัฐนั้นเอ่อตอนนี้นี่ก็พูดถึงความร่วมมือนะฮะแต่ว่าบอกว่าทีมของอินเดียเนี่ยต้องกักตัวด้วยนะครับคุณนพรัตน์ หลังจากถูกตรวจพบเชื้อโคโรนาไวรัสอย่างไรก็ตามนะครับโฆษกของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐระบุว่าทีมผู้แทนสหรัฐเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้อง
อืม
กักตัวเพื่อที่ว่าไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นที่จะต้อง ถูกกักตัวหรือควอรันทีนเพราะว่าปฏิบัติตามกฎนะฮะเรื่องการรักษาความปลอดภัยด้านสุขภาพด้วยการใส่หน้ากากแล้วก็รักษาระยะห่างรวมทั้งตรวจเชื้อทุกวันนะฮะ
อืม
ทางด้านรัฐมนตรีบลิงเคนก็ได้หารือเพิ่มอีกนะครับจากกับรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นนะรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้นะ พูดถึงเรื่องเกาหลีเหนือกันครับแล้วก็เน้นย้ำความร่วมมือระหว่างกันสามเส้านะครับสามประเทศเพื่อที่จะตอบโต้หรือว่ารับมือใดๆนะกับโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือที่อาจจะมีความเข้มข้นขึ้นนะฮะจากนี้ต่อไปนะฮะในการประชุม
อืม
จี เจ็ด ระดับรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็ระบุครับว่าเรารัฐมนตรีต่างเห็นพ้องกันนะครับว่าจีนควรเป็นสมาชิกภาคีระหว่างประเทศโดยจีนต้องทำตามกฎระหว่างประเทศด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ที่ให้ข่าวกับเรานะครับก็บอกนะครับว่าบรรดารัฐมนตรีนั้นก็กังวลถึงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศจีนอีกสักครู่คุณเจนินคงจะมีรายละเอียดแล้วก็กังวลถึงพฤติกรรมถึงความก้าวร้าวในทะเลจีนใต้
อืม
ของประเทศจีนอีกด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ได้ยินมาเป็นเนืองๆนะครับการประชุม จี เจ็ด พูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารอดูว่าจะนำไปสู่การนำดำเนินนโยบายอย่างไรในการประชุมสุดยอดผู้นำในเดือนมิถุนายนที่ตั้งเอาไว้นะครับอย่างที่คุณรัฐพลพูดคุณจนินมีรายละเอียดเกี่ยวกับรายงานเกี่ยวกับการที่จีนจำคุกนักเขียนที่พูดถึงเรื่องการระบาดโควิด สิบเก้า และชนกลุ่มน้อยในอุยกูร์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมามีรายละเอียดใดบ้างหรือครับคุณจนิน
ค่ะ จีนนะคะมีการจำคุกอย่างที่บอกนักเขียนที่พูดถึงเรื่องการระบาดของโคโรนาไวรัสค่ะและคนกลุ่มน้อยชาวอุยกูร์ถึง แปดสิบเอ็ด คนเลยนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดในโลกค่ะคุณนพรัตน์ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ สถิตินี้นี่ค่ะมาจากดัชนีเสรีภาพในการเขียนนะคะ หรือ Freedom to Write Index ค่ะ ขององค์กร เพน อเมริกานะคะ ซึ่งบันทึกการจำคุกของนักเขียนและนักวิชาการทั่วโลกค่ะ ได้ชี้ว่ายอดการจับกุมนะคะ ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โดย สาม ประเทศหลักๆค่ะ ที่มีการลิดรอนการแสดงความคิดเห็นนะคะ อันดับต้นๆได้แก่จีน ซาอุดิอาระเบีย และตุรกีค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานั้นนะคะ มีการจำคุกนักข่าวหนึ่งคน และนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสองคน จากเหตุการณ์การประท้วงรัฐบาลและการพาดพิงถึงสถาบันกษัตริย์นะคะ คราวนี้ผู้อำนวยการของเพนอเมริกาค่ะ ระบุในรายงานว่านักการเมืองทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะมาจากระบอบเผด็จการหรือประชาธิปไตย ต่างก็ใช้การระบาดของโควิดและการประท้วงค่ะ เป็นข้ออ้างในการละเมิดสิทธิและปิดกั้นเสรีภาพนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นบางประเทศค่ะยังใช้กฎหมายป้องกันข่าวปลอมในการเซ็นเซอร์ความจริงอีกด้วย รายงานชิ้นล่าสุดนี้นะคะ ให้ความสำคัญกับประเทศจีนค่ะ มากกว่าประเทศอื่น เพราะว่าเนื่องจากว่าจีนนี้ถือว่า มีการจำคุกนักเขียนมากที่สุดในโลกนะคะโดยยกตัวอย่างสำคัญสำคัญที่เราจำได้เช่นขอยกตัวอย่าง นายแพทย์จีนค่ะหลี่เหวินเหลียงนะคะซึ่งเป็นคนเปิดเผยเรื่องเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะเป็นคนแรกค่ะถูกตำรวจจีนควบคุมข้อหาปล่อยข่าวลือนะคะจากนั้นไม่นานเขาก็ติดโรคโควิดขณะทำการรักษาผู้ป่วยและเสียชีวิตลงในโรงพยาบาลกลางอู่ฮั่นค่ะนอกจากนี้นะคะนักข่าวพลเมืองอย่างจางจ้านค่ะก็ถูกศาลจีนจำคุกถึงสี่ปีข้อหาปลุกปั่นมวลชนหลังเธอออกไปสัมภาษณ์ผู้คนในเมืองอู่ฮั่นนะคะตอนที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนที่เริ่มแรกๆนะคะส่วนเซนชิวซื่อค่ะนักนักข่าวพลเมืองอีกรายหนึ่งนะคะที่ตีแผ่สถานการณ์โคโรนาไวรัสในอู่ฮั่นเช่นกันก็หายตัวไปนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เมื่อเมื่อปีที่แล้วค่ะทั้งนี้ค่ะครึ่งหนึ่งของนักเขียนที่ถูกจับกุมในจีนนะคะล้วนแสดงความคิดเห็นถึงชนมุสลิมกลุ่มน้อยค่ะหรือชาวอุยกูร์ค่ะที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองสินเจียงนะคะผู้อำนวยการด้านวิชาการของหน่วย Freedom House ค่ะซาร่าคุกนะคะแสดงความวิตกกังวลผ่านสำนักข่าว วี โอ เอ ของเราค่ะเธออธิบายว่าศาสนาและชาติพันธุ์ของนักเขียนนั้นนะคะมีความเสี่ยงที่จะถูกจับกุมมากโดยเฉพาะในสินเจียงเพราะสิ่งที่เขียนถึงนะคะคุณนพรัตน์แม้จะเกี่ยวกับวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมค่ะของชาวอุยกูร์อาจจะไม่มีผลกระทบอะไรนะคะในตอนแรกแต่พอรัฐบาลจีนค่ะเซ็นเซอร์ข้อมูลกับชาวอุยกูร์มากขึ้นคนเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักเขียนคนแต่งเพลงก็ตามค่ะก็ถูกเข้าค่ายกักกันนะคะโดยเฉพาะในปี สองพันสิบเจ็ด ยังไงก็ตามค่ะทางการจีนได้ประกาศว่าค่ายกักกันขนาดใหญ่ในสินเจียงนั้นนะคะถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปรับวิสัยทัศน์ของกลุ่มคนหัวรุนแรงนะคะและไม่ใช่คุกค่ะเพราะฉะนั้นทางการจีนจึงไม่มีความผิดใดๆและไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ ทาร่าคุกก็บอกกับ วี โอ เอ เพิ่มค่ะว่านอกจากความเสี่ยงในการถูกจับกุมแล้วนะคะนักเขียนเหล่านี้ต้องเสี่ยงกับการกดดันทางด้านการเงินและการงานอีกด้วยค่ะเพราะเจ้าหน้าที่จีนจะทำการระงับช่องทางการสื่อสารที่ทำเงินให้คนเหล่านี้เช่นแอปพลิเคชัน WeChat นะคะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะรัฐบาลจีนค่ะปฏิเสธกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิเสรีภาพในประเทศของตนเองจากองค์กรต่างๆของสหรัฐนะคะทั้งยังตอบโต้กลับอีกด้วยค่ะบอกว่าสหรัฐใช้สองมาตรฐานค่ะเนื่องจากอเมริกามีการจับกุมผู้ประท้วงหลายพันคนที่ออกมาเรียกร้องความเสมอภาคและการให้ความรุนแรงและการใช้ความรุนแรงกับคนผิวสีอย่างในกรณีของนายจอร์จฟลอยด์นะคะชาวแอฟริกันอเมริกันที่ถูกตำรวจใช้กำลังจับกุมเกินกว่าเหตุจนเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับ ก็เป็นประเด็นโต้แย้งที่ได้ยินมานานแล้วคงจะไปอีกสักพักหนึ่งนะครับไม่รู้จะไปทางไหนต่อโอเคจากเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาดูเรื่องข่าว กึ่งธุรกิจในวันนี้ที่ผมนำมาเสนอนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการประชุมของสมาชิกองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ที่เจนีวานะครับเป็นการประชุมของเอกอัครราชทูตประจำ ดับเบิลยู ที โอ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศสมาชิกโดยมีการมุ่งเน้นเรื่องของการ หาทางออกที่จะระงับการใช้สิทธิบัตรยาของบริษัทยาผู้ผลิตโควิด สิบเก้า ตามข้อเสนอของแอฟริกาใต้กับอินเดียที่ต้องการจะส่งเสริมให้มีการผลิตวัคซีนอย่างรวดเร็วจากที่ปัจจุบันหลายประเทศมีปัญหาไม่สามารถแจกจ่ายวัคซีนได้อย่างรวดเร็วพอนะฮะการประชุมเริ่มแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้วโดยผู้อำนวยการใหญ่เอ็นโกซีโอคอนโจไอเวียล่าได้ขอร้องให้ทุกคนร่วมกันเสนอข้อมูลแล้วก็ทำการเจรจาเพื่อหาข้อยุติในเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดโดยมีการการประชุมนี้เป็นการประชุมแบบปิดประตูนะครับคือไม่ไม่ให้คนภายนอกเข้าไป ร่วมฟัง โฆษกของ ดับเบิลยู ที โอ บอกว่าการประชุมมีการถกเถียงเรื่องนี้ก็อย่างกว้างขวางเหมือนกับมีการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในหลายประเด็นแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือการเปิดทางให้มีการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ง่ายขึ้นคือเรื่องจำเป็นในเวลานี้ ในเรื่องของการที่จะผลักดันให้เกิดเรื่องนี้ได้จริงก็ยังมีอุปสรรคก็คือบริษัทยาต่างๆนะครับที่ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยและอ้างว่าการที่จะระงับการใช้สิทธิบัตรยานี้จะส่งผลต่อนวัตกรรมใหม่ๆในอนาคตทั้งยังไม่น่าจะส่งผลให้มีการ เร่งพัฒนาวัคซีนได้เร็วอย่างที่หวังด้วยอย่างไรก็ตามมีกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆภาคประชาสังคมรวมทั้งอดีตผู้นำประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีกอร์ดอนบราวน์ของอังกฤษและมิคาอิล กอร์บาชอฟผู้นำของอดีตสหภาพโซเวียตได้ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนสนับสนุนข้อเสนอดังกล่าวเช่นเดียวกับทางสมาชิกรัฐสภาสังกัดพรรคเดโมแครตร้อยกว่าคนนะครับลงนามในจดหมายเรียกร้องให้ประธานาธิบดีไบเดนออกมาสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ว่าทางผู้นำสหรัฐบอกว่าจะยังไม่ขอตัดสินใจในเรื่องนี้เพราะข้อเสนอดังกล่าวยังต้องได้รับการรับรองพอเห็นพ้องต้องการจากสมาชิกทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศของ ดับเบิลยู ที โอ ก่อนอันนี้ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะสามารถเกิดได้จริงไหมอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่สหภาพยุโรปเหมือนกันมีการเสนอแผนร่างกฎใหม่ที่จะยับยั้งการเข้าซื้อธุรกิจในสหภาพยุโรปโดยบริษัทที่ถูกต้องสงสัยว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโดย รายงานข่าวบอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายคือประเทศจีนนี่เองโดยแผนการล่าสุดนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของสหภาพยุโรปที่ต้องการปกป้องการค้าของตนเองในช่วงที่ผ่านมามีการเข้าซื้อกิจการมากมายและสะท้อนให้เห็นความกังวลว่าช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทหลายแห่งมีปัญหาในการดำเนินธุรกิจราคาหุ้นตกต่ำจะกลายเป็นโอกาสให้บริษัทต่างชาติเข้ามาช้อนซื้อหุ้นแล้วก็ควบรวมกิจการไปถ้าหากเกิดนโยบายนี้เกิดขึ้นจริงคณะกรรมาธิการยุโรปจะมีอำนาจสั่งสอบการเข้าซื้อกิจการต่างๆที่มองว่ามีรัฐบาลต่างชาติหนุนหลังแต่เฉพาะของบริษัทที่มีมูลค่าการขายหรือยอดขายยอดรายได้อย่างตั้งแต่ห้าร้อยล้านยูโรหรือประมาณหกร้อยล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือโครงการประมูลต่างๆที่มีมูลค่าตั้งแต่สองร้อยห้าสิบล้านยูโรขึ้นไปนะครับเขาคาดกันว่าน่าจะมีการอนุมัติทั้งจากสมาชิก ประเทศสมาชิกต่างๆรวมทั้งรัฐสภา อี ยู ในไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่ในมุมกลับกัน ต่างชาติและบริษัทต่างชาติอื่นที่คิดว่าได้ผลกระทบก็น่าจะออกมาล็อบบี้เรื่องนี้เหมือนกันจะดูต่อไปนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมปิดท้ายวันนี้เป็นเรื่องของสภาพอากาศแถวบ้านเราในสหรัฐนี้ที่ค่อนข้างจะอุ่นขึ้นจนพูดถึงเรื่องของสัตว์ประเภทหนึ่งแมลงประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับที่ฟังแล้วมันอาจจะดูน่ารักแต่มันเหมือนมีปัญหาหรือเปล่าครับคุณรัฐพล
น่ารักเหรอครับจักจั่นเนี่ย
เสียงน่ารัก
<laughs> คือ
ฟังแล้วแบบว่าเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจักจั่นนะครับจักจั่นเนี่ยเราเราเห็น
อืม
เรามักจะได้ยินเสียงมากกว่าที่เราเห็นนะ
อืม
ตัวของมันเนี่ย
ค่ะ
ตัวขาวตัวเป็นขาวๆแล้วก็ตาสีแดงซึ่งผมว่าอื้อหือ ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
ทำไมก็เราไม่เคยเห็น
ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกตก
ฟังแต่เสียงนะคะ
อืม
ฟังแต่เสียงใช่แล้วเวลาเขาลอกคราบเนี่ยเราจะเห็นเอ่อเหมือนกับเป็นคราบของจักจั่นเนี่ยอยู่ตามต้นไม้แต่เหมือนกับเป็นเหมือนคราบงูครับข้างในไม่ได้มีอะไรนะปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเริ่มเกิดขึ้นแล้วในบางรัฐของอเมริกาเนี่ยก็คือว่า
อืม อืม ครับ
มันจักจั่นเนี่ยเริ่มผุดขึ้นมาจากดินนะจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยถ้าบ้านใครอยู่แถบชานเมืองนะหรืออาจจะเป็นแถบที่มีเอ่อมีไร่มีอะไรอาจจะมีสวนหลังบ้านขนาดใหญ่สักหน่อยหนึ่งเอเคอร์นี่ก็สองไร่ครึ่งนะครับเขาบอกว่าจำนวนที่คุณอาจจะเจอจักจั่นผุดขึ้นมาจากดินถ้ามีสวนใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยอาจจะนับล้านตัวนะเพราะฉะนั้นก็
อืม
ว้าว
ที่หลายคนเนี่ย กังวลเพราะว่าเป็นสัตว์ที่บางคนบอกว่าไม่ค่อยจะถูกโฉลกเท่าไหร่เพราะว่าหน้าตาของมันที่ตาสีแดงตัวสีขาวแล้วก็เป็นแมลงตัวป้อมๆอ้วนๆเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ผุดขึ้นมานับล้านตัวเนี่ยคนก็บอกว่าเออไม่ไม่ค่อยค่อนข้างที่จะกลัวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมาอธิบายถึงปรากฏการณ์นี้กันละกันว่าทำไมถึงเกิดขึ้นในปีนี้นะฮะเขาบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยจักจั่นเฉพาะในอเมริกานะจะเป็นพันธุ์ที่ มีวัฏจักรชัดเจนคืออยู่ในดินเนี่ย สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี แล้วเขาก็จะขึ้นมาหากินผสมพันธุ์นะฮะพอหมดช่วงอายุไขก็จะตายลงนะฮะ
อืม
ในภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับดินที่มีความร้อนมากขึ้นเนี่ยทำให้จักจั่นบางตัวขึ้นมาก่อนเวลาอันควรนะฮะคือดินที่เหมาะสมเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะฮะ จักจั่นที่ ผุดขึ้นมาเร็วกว่าปกติเนี่ยก็จะถูกศัตรูนะฮะนักล่าจัดการ เพราะว่าตามปกติเนี่ยสัตว์พันธุ์นี้จะรอดชีวิตได้ก็เพราะว่ามีจำนวนมากมายมหาศาลเกินกว่าที่ผู้ล่าเนี่ยจะกินหมดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอ่อเผลอขึ้นมาเร็วกว่าปกติเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อนะฮะแล้วก็เป็นอันตรายได้
อืม
การเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่าจะเกิดขึ้นที่ สิบห้า รัฐนะครับ คืออินเดียนา จอร์เจีย แล้วก็นิวยอร์กนะ เป็นต้น ส่วนที่เริ่มเห็นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเห็นผุดขึ้นมาจากดินแล้วที่เทนเนสซี แล้วก็นอร์ทแคโรไลนานะฮะ ปรากฏการณ์ลักษณะนี้เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยคุณนพรัตน์
ครับ
คือ Broad Ten B R O O D แล้วก็เครื่องหมาย X ที่เป็นเลขโรมัน
อืม
ซึ่งแปลว่าสิบนั่นเองนะครับ
อืม
ปรากฏการณ์ Broad Ten เนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คนเนี่ยพูดถึงว่า จะมีผลกระทบต่อมนุษย์อย่างไรนะฮะ ตัวอย่างก็คือเรื่องเสียง จักจั่นเนี่ยเวลาเขาหาคู่นะเขาก็จะจีบกันด้วยเพลงจักจั่น
อืม อืม
ความดังก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้า เดซิเบลนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนบอกว่าจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าจักจั่นที่จะออกมาเป็นล้านๆตัวเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายบ้างแต่เฉพาะต้นไม้ที่อายุไม่มากนัก ถือว่าเป็นความเสียหายที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตั๊กแตนฮะที่
อืม อืม
กินผลผลิตการเกษตร เรียกว่าทำลายกวาดล้างราบคาบนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าจักจั่นก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ในเรื่องเชื้อโรคถ้าเทียบกับยุงที่เป็นพาหะของไข้เลือดออกแล้วก็ไข้มาลาเรียนะฮะ สำหรับคนบางคนที่ชอบจักจั่นเนี่ยอาจจะมองน้องเขาว่าเป็นอาหารได้ เขาบอกว่า
อืม
อืม
บางคนเนี่ยเขียนหนังสือทำอาหารนะฮะสูตรจักจั่นโดยเฉพาะ โดยมีมหาวิทยาลัยแมริแลนด์เนี่ยเป็นผู้จัดทำหนังสือ แล้วก็นักอนุรักษ์ธรรมชาติบอกด้วยว่าจักจั่นนั้นแสดงให้เห็นถึงสุขภาพของสิ่งแวดล้อม เขาบอกว่าที่ใดเนี่ยมีจักจั่นที่นั่นยังบอกถึงสภาพป่าแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์อีกด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับเรามองแง่บวกเลยครับถึงมันจะดูน่าเกลียดซึ่งเราไม่เคยเห็นแล้วยินเสียงบอกน่ารักเพราะเสียงมันดีเราก็นึกว่าเหมือนจิ้งหรีดหน้าตามันก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดอย่างที่คุณรัฐพลพูดมันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่จริงๆผมได้ยินมาก่อนแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนร่วมห้องก็บอกว่าเนี่ยมันจะเกิดทุกๆสิบเจ็ดปีเตรียมตัวหน้าบ้านจะมาแต่มันไม่มาแล้วก็รอดไปแล้วถ้าเกิดรัฐที่เขาบอกจะเกิดมันไม่เกิดแถวเวอร์จิเนียก็รอดนะครับส่วนคุณเจนีในนิวยอร์กก็รักษารักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูหลังบ้านค่ะ ต้องเข้า เข้าไปดูในเซ็นทรัลพาร์คนะคะ
อืม
ขึ้นมาหรือเปล่า
อืมครับก็ถ้ามีก็ถ่ายรูปมาฝากกันแล้วได้นะครับโอเควันนี้ก็ครบทุกข่าวที่เราเตรียมมานำเสนอแล้วแต่มีมากมายให้ท่านผู้ติดตาม วี โอ เอ Thai สามารถเข้าไปอ่านและก็รับชมได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม หรือแพลตฟอร์มต่าง Facebook YouTube และ Instagram วันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ